อั้มอธิชาติไล่ไทม์ไลน์ปมเลิกนัทมีเรียป้องเจนี่ไม่ใช่มือที่ 3เรียกว่าเป็นประเด็นร้อนที่ทุกคนอยากฟังจากปากของพระเอกหนุ่มกล้ามแน่นอั้มอธิชาติชุมนานนท์บ้างกับกรณีเตียงหักเลิกรากับนักร้องนักแสดงสาวนัทมีเรียล่าสุดอั้มเปิดใจเล่าถึงเรื่องการเลิกรากับอดีตภรรยาในรายการคุยแซบโชว์ทางช่องวัน 31 ซึ่งอั้มอธิชาติเผยถึงเรื่องนี้ว่าตอนนั้นไม่คิดว่าจะเป็นเราวันนั้นใช้ชีวิตตามปกติในตอนเช้าเป็นวันที่ 1 ตุลาคมทานข้าวเสร็จประชุมสักพักผู้ช่วยก็ขึ้นมาบอกว่าหยุดประชุมแป๊บหนึ่งได้ไหมตอนนี้มีข่าวเต็มฟีดเลยพอฟังก็ปฏิเสธว่าไม่ใช่เราเพราะที่ผ่านมาถูกโยงข่าวมาตลอดจากนั้นพี่แจ็คเกอรีนไทยรัฐทีวีมาขอสัมภาษณ์แต่เราก็ไม่อยากให้เป็นประเด็นเพราะมันไม่มีอะไรแต่พี่แจ็คก็ขอมาเพราะอยู่ใกล้ๆก็เลยมาเลยก็ตอบไปนะตอนนั้นว่าไม่มีอะไรพอกลับบ้านไปคืนนั้นยังไม่ได้คุยเพราะคุณนัทกลับค่ำพอรุ่งขึ้นวันที่2ก็ไปถ่ายรายการโซเชียลวอริอาร์ก็โทรหาคุณนัทว่าเห็นข่าวที่ลงเมื่อวานไหมมันไม่ใช่เราคุณนัทบอกว่าเห็นแล้วเดี๋ยวโทรกลับแต่ว่าวันที่4เราจะต้องออกรายการคุยแซบโชว์ก็เลยขอให้คุณนัทโทรกลับพอเขายังไม่โทรเราก็เลยโทรไปแต่เขาไม่รับแต่พอเย็นวันนั้นก็โพสต์ภาพตามที่เป็นข่าวภาพจับมือน้องฟ้าโปรดซึ่งเราเข้าใจว่าเขาโพสต์ภาพตามปกติเราก็ไลน์หาคุณนัทคุณนัทไลน์กลับบอกว่าเดี๋ยวขอเวลาสัก 2-3 วันยังไม่พร้อมที่จะคุยเพราะเมื่อไหร่จะโทรกลับมาเราก็คิดว่ามีอะไรหรือเปล่าก็เลยยังไม่ออกรายการเลยบอกกับทางรายการว่าขอเลื่อนทางรายการเลยต้องเปลี่ยนแขกรับเชิญจากนั้นคืนวันที่ 5 ตุลาคมคุณนัทก็บอกว่าได้คิดพิจารณาหลายเรื่องแล้วขอยุติความสัมพันธ์เราก็ถามคุณนัทว่าเป็นเพราะเรื่องอะไรบ้างคือพอถึงอายุหนึ่งก็มีความคิดแตกต่างเป้าหมายในชีวิตแตกต่างไลฟ์สไตล์เราหลังๆต่างกันครอบครัวเรามีความต้องการแตกต่างกันทั้งสองฝั่งคุณนัทบอกว่าเป็นเรื่องของคนสองคนเท่านั้นผมก็บอกว่าขอคุยกันที่บ้านได้ไหมสุดท้ายก็เลยได้คุยกันวันที่ 9 ตุลาคมคุณนัทกลับมาที่บ้านก็คุยกันไม่ยาวพอถามว่ามีปัญหาเรื่องมือที่ 3 อย่างที่มีข่าวไหมคุณนัทบอกว่าไม่เกี่ยวกับบุคคลที่ 3 ยุติด้วยความเข้าใจวันนี้มันต่างกันหลายเรื่องซึ่งเราสองคนรู้ดีเลยขอยุติความสัมพันธ์ด้วยดีเพื่อให้ยังคงเจอกันและทักทายกันได้ก็เลยบอกว่าขอเวลานิดนึงเพื่อย้ายของเพราะตอนนั้นอยู่บ้านคุณนัทเลยได้ย้ายของในวันที่ 13 ตุลาคมส่วนเรื่องมือที่ 3 ไม่มีกับเจนี่ก็สนิทกันตั้งแต่เด็กพร้อมพี่เบนยืนยันเป็นเพื่อนกันในวงการจะสนิทกับแอฟทักษอรภักสุขเจริญเจนี่พี่เบนพรชิตาณสงขลากับเรื่องแจ้งความเราเข้าใจในคอมเมนต์ต่างๆเราอยู่ในวงการมาแต่มันเกินเลยไปกระทบคุณแม่คนเราต้องการความถูกต้องแต่เราทำถูกต้องหรือเปล่าเราก็ถามหาความถูกต้องจากกระบวนการความถูกต้องเรื่องโอกาส return อั้มอธิชาติบอกว่ายังตอบไม่ได้เรายังมีความรู้สึกดีๆต่อกันรูปพี่นัทก็ยังเก็บไว้อยู่ด้านคุณแม่บอกว่าหลังเกิดเรื่องเขาก็ซ่อนความรู้สึกเขาไม่ค่อยพูดค่อยเล่าก็ให้กำลังใจลูกตลอดเวลาปิดท้ายอั้มอธิชาติบอกว่าขอบคุณทุกกำลังใจทุกความคิดเห็นเชื่อว่าทุกความแตกต่างก็หวังดีจึงเป็นแบบนั้นแต่วันนี้อยากให้ทุกคนเข้าใจและเคารพในสิ่งที่เป็นเพราะเรามีความทรงจำที่ดีการคอมเมนต์บาดหมางต่างๆเราไม่อยากให้เกิดสิ่งนั้นเชื่อว่าความรักดีๆที่เข้าใจกันจริงๆวันหนึ่งเราสามารถเจอกันได้คุยกันได้เราไม่อยากให้ความรักที่มีมันก่อให้เกิดความบาดหมางทะเลาะกันเพราะเราตกลงกันแบบนี้